เนี่ยวันนี้ผมก็อยู่โรงกลึงเหมือนเดิมนะครับ โรงกลึงเนี่ยเขารับซ่อมล้อแม็กนะครับผม เวลานี่ช่างต้นเป็นคน กลึงงานนะครับ ล้อนี่เขามาดัดคดนะ เนี่ยอย่างล้อพวกนี้วงใหญ่ๆพวกนี้นะครับ เห็นไหมเขาก็รับทำหมดแล้วก็ โอ้โหกระจายเลย เดี๋ยวมารอดูนะว่าไอ้ที่เขากลึงมาเนี่ยมันจะคืออะไรนะ กระโดดเข้าไป รีวิวให้เมียวันกันให้วันก็เออ
เออ ดูแล้วเลย
เดี๋ยวเรามารอดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ
แล้วลูก ลูกค้าโทรมาหาแล้วอย่าง
เออมันแพงเลย นี่ อันนี้เอานี่มาดัดคดนี่อันนี้ดัดคดนี่เชื่อมอะไรมันครับผม
ดัดแล้วก็ทำใหม่หมดเลย
อ๋อ
ขัดเงา
ได้เชื่อมไหมได้ได้เชื่อมไหม
ทำเงา ไม่ได้เชื่อม
ไม่ได้เชื่อม อ๋อ
ดัดคดทำใหม่
ดัดคดทำใหม่นี่ล้อหนามากเลยนะแต่เขาก็ดุ้งได้เนาะ ครับอันนี้เป็นวงใหญ่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นวงเล็กเนี่ยผมถามเจ้าของร้านมาแล้วนะครับ สมมุติว่าเป็นล้อล้อแม็กมอเตอร์ไซค์ สิบสี่นิ้วเนี่ยสมมุติว่ามาดัดคดนะ ดัดได้นะครับผมดัดได้เลยนะล้อแม็กมอเตอร์ไซค์ อย่างเป็นมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นสักประมาณขอบสิบสี่นิ้วเนี่ย มันสมมติว่ามันคดนิดเดียวเนี่ยเขาก็รับรับดัดนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่สูงนะเริ่มต้นที่ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยบาทดัดคดทำสีนะครับเห็นนะ นี่เสร็จแล้วนะดัดคดเรียบร้อย
แล้วไปเผา
อ๋อนี่ไปเผานี่ออกนี่ป่ะ
เออไปเผาแล้วเขาก็ ขัดเงา
อ๋อ อันนี้เสร็จแล้วนะครับไปเผาไปเผาสีออกแล้วก็ขัดเงานะ นี่ผมถ่ายให้ดูสั้นๆนะครับนี่นะ โรงกลึงก็อยู่ในซอย เอกชัยหกสิบสี่ทับห้านะครับเนี่ย อันนั้นที่ ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นปากซอยนะนี่เข้ามาในซอยก็จะ สุดนะครับเข้ามาสุดซอยพอดีนะ แล้วก็จะอยู่ด้านขวามือแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเห็นช่างต้น อยู่คนเดียว โอ้จักรยานไผวะ
ในแถวนี้
เห็นไหม ก็โอเคนะเท่านี้นะครับผมก็ไปแล้วนะ โอเคนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมก็ เอาล้อมอเตอร์ไซค์มา ปาดนะครับปาดผิวนะ เพื่อทำดิสเบรกหลังนะครับผมไปแล้วนะครับ